บรรยากาศดีมาก เย็นมาก นั่นไงทุกคนเจอไหม นั่นนะศาลเก่านะ ใช่ไหม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
มีอะไร
อ้าว ทุกคนมาแล้ว ท่านครับสวัสดีครับ
เจ้ามีอะไร
คือผมอยาก
เฮ้ย
ท่าน เอาท่าน เอาทุกคน
เจ้าเป็นคนเมืองลับแล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมจะขึ้นไป ที่ศาลเก่าแห่งหนึ่งนะ ศาลโบราณก็ มันมีนักรบโบราณอยู่ด้วยนะ ก็คือคอยปกป้องดูแลศาลนั้นไว้เหมือนเป็นที่ พวกเขา พวกนักรบบูชากันนะ ก็วันนี้ผมอยากจะขึ้นไปหานักรบโบราณด้วยว่าจะไปขอบคุณเขาที่เขาเคยช่วย พี่มิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยหาหินเพชรนะ ที่พี่มิสเตอร์แฟรงค์มาขอความช่วยเหลือกับพวก นักรบโบราณตรงนั้นนะ ก็วันนี้ผมอยากจะขึ้นไปเยี่ยมไปหาเขา ด้วยนะ เพราะว่าก็ไม่ได้มานานละ ก็ฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อ support ผมอีกหนึ่งช่องทาง ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้อีกสักระยะหนึ่งแล้วผมก็มา นั่งพักก่อนนะเพราะว่า จะเดินทางขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอีกไกลนะ เพราะว่าผมได้มาเจอกับสายน้ำ นี่นะทุกคนเจอไหม มันเป็น ที่ไหลมาจาก ข้างบนนู่นนะเพราะว่าน่าจะเกิด ฝนตกหนักก็เลยทำให้มีน้ำ สายนี้มานะก็คือเป็นห้วยเก่า ที่ฝนตกหนักๆแล้วมันจะมี น้ำเนี่ยไหลมาทุกปีนี่แหละมั้ง ทุกปีครับน่าจะเป็นทุกปีเลยนะถ้าฝนตกหนักๆนะ เพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฝนตกหนัก หนักเหมือนกันสายน้ำเส้นนี้ก็ ไหลมานะ ผมคิดว่า ถ้าเป็นต้นตอมันเนี่ยก็คงจะ ไกลน่าดูเลยนะสายน้ำแห่งเนี้ย ทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอนั่งพักตรงนี้เอาแรงตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆเลยนะเพราะว่า ผมก็เดินทางเนี่ยก็เกือบชั่วโมงแล้วนะกว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ เพราะว่าผมเดินก่อนหน้าเนี่ยผมเดินอยู่ทางข้างบนนะ ผมไม่ได้ยินเสียงน้ำพอผมได้ยินเสียงน้ำปุ๊บเนี่ยผมก็ลงมาดูเลยนะว่า มันมีน้ำจริงๆนะ ก็เลย นั่งก่อนจะมาเปิดคลิป ให้ดูเนี่ยผมก็ได้ทำการดื่มน้ำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า เหนื่อย ไม่คิดว่ามันจะมีน้ำมาด้วยนะ เดี๋ยวยังไงก็จะขอนั่งพักตรงนี้ไปอีกสักครู่เดียว บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็เขียวชอุ่ม นี่นะทุกคนบรรยากาศรอบๆตอนนี้เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะ น้ำก็ไหลนะ ปกติที่ตรงนี้ มันจะแบบว่า แห้งแล้งนะ แต่มันเริ่มกลับมาเขียวนี้เราก็ ดีใจนะ ให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์เป็นธรรมชาติของพวกมันนะ เดี๋ยวผมจะขอหานั่ง ที่นั่ง พิงดีๆสักหน่อยนะ ขอทำที่นั่งพักตรงนี้ก่อนนะ ไหนๆก็ เจอที่แบบ สบายๆแล้วเราขอนั่งพักไปก่อน เอาให้หายเหนื่อยก่อนเลยนะก็จะเดินทางต่อ นี่ก็สำหรับไฟ พิงพอดีเลยนะทุกคน โอ้ย จู่ๆลมก็พัดมานะโชคดี ยังไงผมขอตั้งกล้องก่อนนะเพราะว่ารู้สึกเมื่อยๆยังไงไม่รู้นะ โอ้ย โอ้ยทุกคนขออภัยนะองศามันไม่ได้ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง เห็นไหมทุกคน เป็นอะไรที่สบายมากเลยนะ มีที่พิงให้เราด้วย โอ้ทุกคน บรรยากาศดีมาก เย็นมาก ดีจริงๆนะทุกคน โอ้ทุกคน ลมพัดมา แล้วก็บวกกับบรรยากาศที่มันเย็นสบายแบบเนี้ย แล้วฟังเสียงน้ำไปด้วยนะโอ้โหทุกคน แทบอยากจะหลับตรงนี้เลยนะ แต่ก็คงไม่มีเวลาที่จะมา หานอนที่ตรงนี้นะ เพราะว่าเราก็มีธุระที่จะต้องไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้ทางเมืองลับแลก็ยังสงบสุขนะ เพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ต้อง กลับไปสะสางนะ ก็คืออยู่กันอย่าง ตอนนี้อยู่กันอย่างสบายอยู่ไม่ต้องมีงานอะไรให้เราทำนะ ส่วนภรรยาก็ ให้อยู่บ้านไปก่อนให้ ไม่อยากให้เข้าป่านะทุกคน เพราะว่าก็มีพี่ๆทุกคนเป็นห่วงนะว่า นางกำลังท้อง ผมก็เข้าใจจุดตรงนี้นะ บางทีผมเนี่ยก็พยายามให้นางอยู่บ้านแล้ว แต่นางก็ ดื้อ นางดื้อนะ นางอยากจะมากับผมด้วย ผม เคยบอกไปแล้วว่าไม่ให้มา นางก็อยากจะมา ก็ตอนนี้ก็ให้นางอยู่แบบ อยู่บ้านนะ นางก็เริ่มฟังผมนะ ตั้งแต่ผมบอกว่านางท้องเนี่ย นางต้องอยู่ดูแลอยู่บ้านไปก่อน ไปทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะขอเดินทางต่อละ เพราะว่าอันนี้ก็พักเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางได้อีกสัก ครู่แล้วนะ ก็คือ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาจากทางน้ำนะขึ้นทางบกแทน ก็ไม่ได้เดินตลอดนะทุกคนเดินไปพักไป ก็ตอนนี้ เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะที่ ผมเดินทางมาเนี่ย ก็เดินเรื่อยๆนะทุกคน ผมคิดว่าตรงนี้คงจะไม่มีอะไรที่มันอันตรายเกินไปนะ เพราะว่าผมก็ พกของดีติดตัวมานะ เดินไปพักไปนะผม ถ้าเหนื่อยผมก็พัก นะ เดิน ก็ต้องดูพละกำลังตัวเองด้วยนะว่า ขีดจำกัดมีถึงเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ ไม่เดินทางน้ำแล้วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเดินทางน้ำเนี่ย ผมเปียกแน่เพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ต้องเดินลงน้ำอย่างเดียวเลยนะ มันไม่มีที่ให้ เลาะข้างๆห้วยไปนะ นู่นนะทุกคน อยู่ในป่านู่นเลยนะ ข้างบนอีกไกลเลยนะ เนี่ยผมเดินมาเกือบชั่วโมงแล้วนะก็มาเปิดคลิปให้ดูเนี่ย ก็ต้อง แบบนี้แหละนะทุกคนเพราะว่าถ้าถ่ายตลอดทางคงจะไม่ไหวและอีกอย่างพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยก็คงจะ หมดไปนะ ถ้าเรามัวแต่ ถ่าย ตั้งแต่ต้นจนจบมันนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันไปต่อดีกว่านะ ก็ยังว่าที่ตรงนี้นะทุกคน หมูป่าเยอะมาก ผมได้มาเจออยู่รอบนึงนะ แต่ผมตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะ ยิ่งตะเลิดเลยนะมันไล่อย่างเดียวเลยนะทุกคน ดีนะที่ผมยังมีพวก ลูกบอลประทัดมาจุดไล่มันนะมันก็กลัวเสียงดังเหมือนกัน มันกลัว เสียงดังนะเราก็กลัวมันเหมือนกัน ทุกคน ผมเจออะไรบางอย่าง นี่นะทุกคน มะเดื่อนะทุกคน นี่ เต็มต้นเลยนะ ผมไม่รู้เขากินกันยังไงนะแต่ผมเคยได้ยินว่าลูกมะเดื่อเนี่ยกินได้นะ ลูกใหญ่อยู่นะทุกคน ลูกใหญ่ๆ ไป ก็ เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ หาดูอะไรรอบๆผมด้วยเผื่อมีอะไรไม่ดีไม่ร้ายโผล่ออกมาจะได้ตั้งตัว ทันนะ งั้น เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอรีบเดินทางไป ให้ถึงจุดตรงนั้นก่อนแล้วผมค่อย เปิดคลิปให้ดูอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานแบตเตอรี่เนี่ย เริ่มจะเหลือน้อยแล้วนะ ไปทุกคน ไว้เจอกันตรงที่เป็น ที่ของนักรบโบราณกันดีกว่าไปทุกคน ทุกคนครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมเดินไปเนี่ย ข้างหน้านะผมเหมือนจะได้ยินเสียง ปังปังปังของนายพรานหรือเปล่านะ เสียงดังลั่นเลยนะแต่ผม ไม่ได้ถ่ายนะผมก็เพิ่งจะมา เปิดคลิปให้ดูกันผมก็เกรงว่าถ้าผมเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยนึง ถ้าเขาตกใจเนี่ยเขาอาจจะลั่นไกใส่ผมนะผมก็เลยขอหยุดนั่งพักตรงนี้ไปก่อน รอให้เสียงมันสงบกว่านี้ก่อนนะ ก็ ก่อนหน้าเนี่ยผมได้ยินอยู่ 2-3 รอบเลยนะที่ดังขึ้นมา ผมคิดว่าเขาคงจะเจอ หมูป่าหรือเปล่านะ ถ้าเราไปดีมาดีกับเขาคุยดีกับเขาเขาคงจะไว้ใจเรานะ พวกนายพรานเนี่ย ผมก็ยังไม่กล้าเดินไปต่อนะก็รู้สึกกลัวๆนะ ก็เลยขอ นั่งพักตรงนี้ไปก่อน ให้เขาอะบางทีเขาอาจจะเดินลงมาหาตรงนี้ก็ได้นะ ก็ถ้าเจอเขาคงจะทักทายตามภาษาเรานะ เดี๋ยวยังไงก็จะขอนั่งพักก่อนนะ ถ้านายพรานมาเนี่ยผมจะไม่ขอถ่ายเลยนะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นการบ่งบอก ตัวตนเขาหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ผมคาดว่าอีกข้างหน้าประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ถึงแล้วนะ เพราะว่าผมก็เดินนะ ไกลพอสมควรแล้ว แล้วค่อยมานั่งพักกันอีกทีหนึ่งนะ ก็ ภาวนาให้เจอ คนโบราณคนนั้นนะ เขาเป็นนักรบหรือคนโบราณ อันนี้ผมก็ ไม่ใช่นะทุกคนขออภัย เขาจะเป็นคนนักรบโบราณหรือจะเป็นคนธรรมดาที่คอยเฝ้าดูแลที่ตรงนั้นนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปทุกคนเดี๋ยว งั้นผมขอนั่งพักตรงนี้ไปอีกสักครู่หนึ่ง ถ้าเริ่มเดินทางถึงจุดตรงนั้นผมจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ผมก็มาอัปเดตให้พี่ทุกคนได้รู้นะว่าที่ผมต้องมาเปิดเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็พยายามหามองรอบๆผมตลอดเลยนะ ก็ กลัวอยู่นะ ไปทุกคน เดี๋ยวยังไงก็ไว้พบกันที่จุดตรงนั้นเลยดีกว่านะ ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้อีก พักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ประมาณ 10-15 นาทีแล้วนะ ที่ผมเดินทางต่อจากที่ผมไปนั่งพักเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วก็เสียงที่ผมได้ยินมา น่าจะเป็นเสียงของนายพรานนะ ก็ไม่ส่งเสียงมาละ ในอย่าง ผมก็ไม่เจอนายพรานคนนั้นเดินกลับไปทางนั้นด้วย ผมก็คาดว่าคงจะเดินหน้าไปต่อนะ โอ้ทุกคน นั่นไงทุกคนเจอไหม นั่นนะศาลเก่านะ ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวงั้น ผมจะทำการเข้าไป กราบไหว้ก่อนเลยนะอันดับแรก เพราะว่า เรามาที่ของเขาเราต้องทำความเคารพเขานะทุกคน นี่เลยนะศาลเก่านี่เลยนะ เดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปกราบไหว้ก่อนเลยนะ ตั้งอยู่ตรงนี้ ผมจะขอทำการ มัน มีต้นไม้บังนะทุกคนเดี๋ยวผมขอตรงนี้เลยแล้วกัน ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการเข้าไป เคารพเขาก่อนนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยว ผมอะ จะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ ผมจะรอดูด้วยว่า นักรบโบราณ ที่ คอยช่วยเหลือพวกพี่แฟรงค์เนี่ย เขาจะออกมาตอนไหนนะ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ ส่วนผมก็จะนั่งอยู่ข้างหลังกล้องเนี่ย นั่งรอดูไปก่อนนะว่าเขาจะออกมาเมื่อไหร่ นะ มาทุกคนเดี๋ยว รอลุ้นไปพร้อมกันว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า หรือตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าผมมาถึงจุดตรงนี้ แต่เขายังไม่แสดงตัวตนออกมาให้ผมเห็นนะ ผมก็จะทำการนั่งรอตรงนี้ไป เรื่อยๆก่อนนะ ดูหลังกล้องนี่แหละ ก็ ผมคาดว่าเขาน่าจะออกมาจากข้างๆศาลเนี่ยนะ ตอนนี้ผมก็ เอาหัวพิงต้นไม้แล้วนะ ก็ เหมือนจะหลับนะ เพราะว่าอากาศที่นี่ดีมาก และบรรยากาศก็เป็นใจ เป็นใจสุดๆเลยทุกคน ขนาดมีแดดยังไม่ร้อนเลยนะวันเนี้ย
มีอะไร
อ้าว ทุกคนมาแล้ว ท่านครับสวัสดีครับ
เจ้ามีอะไร
คือผมอยากจะมา ขอบคุณ พวกท่านครับที่ช่วยพี่แฟรงค์เนี่ย ตามหาหญิงเพชรจนเจอครับ
เจ้าพูดถึงใคร
พี่แฟรงค์ไงครับที่เขาเคยมาขอความช่วยเหลือจากท่านที่มาตามหาหญิงเพชรอะครับ
จำได้แล้ว
เดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับท่านนะ
เจ้ามีอะไรมาที่นี่
ก็ผมอยากจะมาขอบคุณเรื่องนี้นะครับท่าน
ไม่เป็นไร เฮ้ย
ท่าน เอาท่าน เอาทุกคน
เจ้าเป็นคนเมืองลับแล
ครับ
แหวนนั่นข้าจำได้
ผมเป็นเขยเมืองลับแลครับ เอ้า แล้วจู่ๆเขาไหว้ผมก็ทำความเคารพผมเลยนะทุกคน
พวกข้า ให้เกียรติคนลับแลมากพวกเขาเป็นคนดี
ครับครับ
เจ้าลุกขึ้นเถิด
อ๋อไม่
ลุกขึ้น
เป็นไรครับผมให้เกียรติท่านเพราะท่านที่มีอายุมากกว่าผมครับ ผม ให้เกียรติพวกท่านครับ ถึงผมจะมียศก็ตามผมก็ยังให้เกียรติพวกท่านครับ
พวกข้า เคยเจอคนลับแลพวกเขาจิตใจงดงาม
ครับ
แหวนนั่น ทำไมเจ้าถึงได้มา
ก็ผม เป็นของท่านผู้นำเมืองลับแลให้ติดตัวไว้กับผมครับ
เจ้าเป็นอะไรกับผู้นำเมืองลับแล
ผมเป็นเขยเมืองลับแลครับ
เจ้าก็คงจะ สมรส ภริยา
ใช่
ลูกสาวของท่าน
ใช่ครับ ก็ผมอยากจะขอบคุณท่านจริงๆนะครับที่ ช่วยเหลือพี่แฟรงค์ตามหาหญิงเพชรจนเจอนะครับ ก็ขอบคุณท่านครับ ผมไม่ได้มีธุระอะไรมากมายผมมีธุระเรื่องเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวครับท่าน ขอบคุณท่านนะครับที่ออกมาให้ผมเห็น
ข้ายินดีช่วย
ครับ
เหลือคนที่เดือดร้อน
ครับขอบคุณครับ
ถ้าพวกมันมาร้าย ข้าคงต้องจัดการพวกมัน
ครับ
ลุกขึ้นเถิด
อ๋อครับเดี๋ยวงั้น ท่าน เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับแล้วนะครับว่าวันนี้ผมก็มาขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือพวก ผมมาตลอดครับ
อย่างนี้ ไปไง ข้าก็ขอบใจ เจ้า ทำให้ข้ารู้ว่า แหวนนั่น เป็นของคนลับแลที่ข้าไม่เจอมานาน
ครับ
โชคดี
ครับ
ข้าไปก่อน
ครับท่าน ท่านก็ไปแล้วนะทุกคนก็วันนี้เขาก็รู้แล้วนะว่า เขา ให้เกียรติผมที่ผมมียศกว่าเขาแต่ผมก็ ยังให้เกียรติเขาอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาก็อายุเยอะกว่าผม ผมคิดว่านะ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจที่ได้มาขอบคุณพวกเขานะไว้ พบกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ผมขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวผมทำความเคารพศาลนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็ขอตัวกลับแล้วนะไปทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ